อันนี้โดนยึดเลยป่ะอันนี้โดนยึดป่ะ
ยึดครับยึด
โอ้โหไปหนึ่ง
ทุบเพื่อนไป
แท็กมันดีเนี่ย
โอเคแท็กมัน
แท็กกูไอสัตว์
แท็กมันแล้วกัน
เย็นเย็นอย่าหิว
ทีละคนทีละคน
ใจเย็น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 ระวังรถเออใจเย็นดิ
ระวังระวังรถเดี๋ยวมันชน
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะสู้ยังไงวะมึงดูคนดิต่างกันจัด
มึงดูข้างหลังดิจุก
โคอีมาเติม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  โคอีไหวอะเนี่ยโคอีชิวเลยเนี่ยโอ้ ตอรอมาเหี้ย
ตื่นตื่นแล้ววิ่ง
ไหวชิวไหวชิวบอกไหวชิวไหวชิว what the fucking ไหวชิว
ครับเก็บวุฒิด้วยนะ
What the fucking ไหวชิวไหวชิวนะเพื่อนไหวชิวนะ เออสายได้ดูมวยฟรีอ่ะ โคอีไหวชิวไหมเมื่อกี้โคอีสู้ได้อยู่เมื่อกี้คนแบบพอๆกันอยู่เมื่อกี้ ใช่ป่าวะพอๆกันละมั้ง แต่เหมือน แอล เค น้อยปะ แอล เค เหมือนน้อยกว่า น้อยกว่าแบบ
ลักกี้มาน้อยไปหน่อย
ทีมที่ตัวเองมา
ไม่หน่อยอะน้อยน้อยเป็นโขเลยน้อยเป็น
จะพาเพื่อนหนีอย่ามันหนีอย่ามันหนีขึ้นรถขึ้นรถไปเอารถมาเร็วเร็ว จะหนีมันจะหนีเร็ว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 ไล่ไล่ชนเลยไล่ชนเลย มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ
ฟังแผนพี่ฟังแผนพี่น้องฟังไว้
วันนี้โคอีมาชุดเต็ม
โอเคจะชุบเองหมดเลยไหมครับ
ใครเรียกกูวะ
ไม่เคยร้องเพลงนี้เอาร้องเพลงนี้
ดูดูไปดูดูไปแล้ว แต่หาว่ากูถามจะหนีไหม
ฟังเลยนี่
ไม่ได้อยู่
โดนยับเลย
โคอีโคอีชุดเต็มอยู่ได้อยู่
โดนยึดโดนยึดไปละโดนยึดคนหนึ่งละกูรู้นะ
เลยอ่ะ
อันนี้โดนยึดเลยป่ะอันนี้โดนยึดป่ะ
ยึดครับยึด
โอ้โหไปหนึ่ง
ทุบเพื่อนไป
มวยฟรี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 อ่ะอย่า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 
โคอีมาได้อยู่ชุดเต็มอยู่ไอ้เหี้ยเต็มกับเต็มเจอกันอยู่แต่ว่าโคอีน้อยกว่านะดูทรงละ ถ้าแบบโอเคมาเต็มมานะ
เอาแท็กมันดีเนี่ย
โอเคแท็กมัน
แท็กกูไอสัตว์
แท็กมันแล้วกัน
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับพี่ไม่ใช่ผมครับพี่ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับพี่ ผมแค่อาศัยวงนัวครับ
ลงใส่แล้วลงใส่แล้วได้ใส่จริงได้ใส่จริง
ครับลงแล้วครับลงแล้วครับจะลงแล้วครับ
ลงเยอะมันลงเยอะใจเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
ชุบเพื่อนด้วยนะ
เย็นเย็นอย่าหิว
ทีละคนทีละคน
ใจเย็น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 ระวังรถ เออใจเย็นดิ
ระวังระวังรถเดี๋ยวมันชน
โอเคตัวหลุดไอ้เหี้ย
ข้างหลังนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้มาดิ
ขวามาขวามา
คนหลุดเองไอ้สัตว์คนหลุดเอง
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าหิวอย่าหิว
ยกขวาเพื่อนเอล
พี่ปีเตอร์หลุดขวาพี่ปีเตอร์หลุดขวา
หลุดปีเตอร์หลุด
ตรงนี้โดนละตรงนี้โดนละดูดูวงใหญ่
ที่หกคนนะ
มีคนเดียวหลุดเหมือนกันเนี่ย
เต็มเลยนะ
โดนอะไรเหี้ยตายเลย
กลับไปช่วยเพื่อนนู้น
สวยมาก
มาแล้วมาแล้ว
หลังหน่อยหลังหน่อยหลังหน่อยมานี่หน่อย
ไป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 ครับพี่พี่โคอีสวยมากครับ
มาทีละคนมาทีละคน
เป็นตัวหลุดแทนเป็นตัวหลุดแทนเอ้ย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 
อ่าชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็ม
แต่น้อยกว่าว่ะแต่น้อยกว่าอยู่ดีว่ะ
กูมาแล้วกู
ไปดันไอ้จุ้งจุ้งดันหน้าหน่อยปล่อยตรงนี้ไปเลยจุ้ง
ไปไปไปกูบอส
ซ้ายซ้ายโดนซ้ายโดน
อีโมอีกหนึ่ง อีโม
ขี้หมดเลย กูขี้หมดเลยไหวเพื่อน
ชุบด้วยชุบด้วยชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
แล้วมาแล้วแต่เรามาแต่เรามา
ไวอ่ะ
พี่ปาเกอร์ตายไหม
เรามา
ตอยิงนะครับตลอตลอยิงเลยตลอยิงเก็บอาวุธด้วยครับเก็บอาวุธด้วยครับ
เก็บอาวุธครับเฮ้ยไปไล่ไปไล่ชุบไปไล่ชุบอย่าให้มันหนีนะเดี๋ยวมันจะชุบแล้วมันจะหนีต่อ
เก็บอาวุธ
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ไม่เก็บ
ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
มาโคตรไวไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยโคอี้ใครตายเด้งหน่อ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 ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เก็บแล้วครับเก็บแล้วเก็บแล้วนะ
โอ้มันตายอย่างเยอะไอ้เหี้ยมาอย่างเยอะแต่ตายอย่างเยอะโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ชิวจ้า
โคตรโง่ไอ้เหี้ยโคตรโง่ไอ้เหี้ยของมันจะหมดแล้วแต่มันจะหนีเรา
โง่แล้วไม่ยอม
โง่จัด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 ไอ้เหี้ยโง่จัด
ฉันมีนาบ้าฮิโนกิ
ต่อยก็จับเลยต่อยก็จับเลยครับ
ไม่ไหวไม่ไหวก็ออกเลยครับชิวจ้า
ไป reset พี่
ไม่มีใครเอาเพื่อนมาเลย
ไล่ต่อไล่ต่อไม่ให้ reset ไล่ต่อไล่ต่อ
ตึงไปปะวะมึงว่า เพื่อนว่าตึงไปว่าเพื่อนว่า
เนี่ยเออมันบอกว่ากาทีนึงอ่ะกาทีนึงอ่ะเอาไปเอาไปลงอ่ะ
กี้จะชุบเพื่อนไหมครับ จะได้เอาให้หมอ ไม่ชุบนะหมอหมอเอาไปเลยครับหมอเอาไปเลย
อ่ะฉันมีนาบ้าฮีโนกิ
เออไม่ได้ด่าเขาไอ้ไม่ได้ด่าเราหรอกด่ากูกูเสยเลยอ่ะเสยเลยอ่ะ
มีครับมาเอาครับมาเอาครับ ผมแจกครับ ผมแจกนักกีฬาอย่างเงี้ยต้องแจก
จะซ่อมรถก็ซ่อมไปเลย
เร็วเร็วรีบขึ้นรถ
ลงก่อนไหมลงก่อนไหม
เขาไม่เอาเนื้อกูเขาไปกินเนื้อหมาว่ะไอ้จุกเขาเหี้ย
รอเล่แป๊บนึง
รู้ได้ไงกูเอาเนื้อหมามาทำอ่ะ
เดินมาหากูที่รถ
ยังไม่โตเลยนะเว้ยคอมพานีซีด้วย
พี่หลงไปไหนวะ
รับจากพี่โตด้วยอันเนี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถได้ปะ
ไอ้ยมึงมึงบัมไอ้ไอ้คันที่ยิงยางออก
พี่บอลเหรอ
บีเอ็มมันจะยิงยางเราเว้ย
บีเอ็มอยู่ข้างหลัง
โดนหน้าโรงพยาบาล
ไล่บัมบีเอ็มไล่บัมบีเอ็ม
เรียบร้อยตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
พี่หลงอยู่ไหน
ตัวหลุด
โอเคตัวหลุดอีกแล้วโอเคตัวหลุดอีกแล้วโอเคตัวหลุดอีกแล้วตัวหลุดอีกแล้วโอเคตัวหลุดอีกแล้ว
คนปะวะ
เฮ้ยไม่เห็นคน
เห็นคนปะวะ
โอ้ย
ไม่เห็นคน
เฮีย
เสียงคนแหลมอ่ะไอ้แหลมจริงนี่ของจริงด้วยเนี่ยไม่สนไม่ได้นะผม
โคเพื่อนหน่อยเพื่อนรถพังอ่ะโคเพื่อนหน่อย
โอเคกับโอเคกับโคอี
เบาเบาเบาบัมกันเบาๆมันจะโดนคน
พาเพื่อน
หยุดครับหยุดครับตอนนี้ ตอนนี้ตำรวจคืน
หยุดครับหยุดครับเขาอ่ะ
ตำรวจกืนเนี่ยบอกตำรวจกืนเนี่ยโคอีไปอีกนานไม่รู้เลยโคอีเขาไม่ค่อยเข้ามาเล่นกันอ่ะเขาบอกเงี้ย
แยกกันก็จบไปแล้วถ้าแยกกันถ้าคุยเอ้ย
ดอกไม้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 
เฮ้ยกูไม่มีของ
ดอกไม้ดอกไม้ล่างสุดเลยแจ็คไปเลเวลล่างไปเลเวลล่าง
ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เออว่ะต้องเปลี่ยนชุดก่อนไปคราฟนี่ยานี่ด้วยยาอะไรนะยาเลเซอร์